สวัสดีค่ะ อยู่ในครัวเบื่อเบื่อแล้วเนาะ มาดูอะไรเขียวๆบ้าง อันนี้ถ่ายเก็บไว้นะคะ แต่ว่ายังไม่เคยเอามาลงทำให้ดู เป็นร้านขายต้นไม้นะคะ ต้นเล็กก็มีต้นใหญ่ก็มี จะเอาต้นอะไรก็มาเลือกซื้อดูได้ ความจริงวันนี้หมิงจะมาหาซื้อต้นกะเพรา เพราะว่ากะเพราที่บ้านเด็ดกินไปกินมาตายหมดแล้ว ก็เลยจะมาซื้อต้นใหม่ไปปลูกนะคะ แต่ว่าคนขายเขาบอกว่า ช่วงนี้กระเพราไม่มี อด ก็เลยจะมาดูอย่างอื่นนะคะว่ามีอะไรบ้าง แต่ไม่ได้เอารถมา ก็เราจะดูดูไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวให้พี่ชายมาซื้อ เขาซื้อต้นไม้เก่ง อันนี้มาหามาหาถ่ายคลิปค่ะ มีต้นอะไรบ้างก็ดูเอานะคะ เพราะว่าแม่หญิงก็ไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่องต้นไม้ ก็เลยมีต้นไม้อยู่หลายอย่างเลยที่ไม่รู้ว่ามันเรียกว่าต้นอะไร รู้แต่ว่ามันสวย ก็จะเอาต้นนี้อย่างเงี้ย ร้านต้นไม้ร้านนี้นะคะ อยู่ท่ามกลางอพาร์ตเมนต์ที่ล้อมรอบก็คือ ตรงนี้เป็นที่ดินว่างเปล่านะคะ เขาก็เลยมาเช่าทำเนอร์เซอรี่ต้นไม้นะคะ ก็จะสังเกตเห็นมีอพาร์ตเมนต์ล้อมเลยแต่ละต้นก็ราคาแตกต่างกันไปนะคะ เริ่มต้นที่ ยี่สิบ รูปี อย่างแม่หญิงจะเอามะลิเนี่ยก็ หกสิบ รูปีต้นหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นส่วนของโรงเรือนนะคะที่เพาะ เดินเข้าไปไม่ได้ เพราะว่าลูกจ้างเขานั่งขวางอยู่ เขานั่งทำงานอยู่แต่ต้นไม้เขาแบบว่างามมากเลยอะ อ่ะ ตรงนี้มีโรงเรือนอันหนึ่ง เดี๋ยว เดินเข้าไปตรงนี้ พวกนี้น่าจะเป็นต้นไม้ที่ อ่า ไม่ควรจะโดนแดดมาก เขาเลยต้องมีโรงเรือนไว้ให้ เอาตะข่ายเขียวคลุม ถ้าที่บ้านมีแบบที่ดินนะไม่ได้เป็นตึกนะ จะเหมาซื้อไปจัดเป็นสวนเอาไว้นั่งสวยๆเลยเนี่ย นั่งชมสวน คงจะมีความสุขน่าดู แต่เผอิญที่บ้านเป็นตึกทั้งหลังเลย ใช้พื้นที่เต็มไปหมดเลย หมดแล้วนะคะ แล้วเขาก็จะมีทั้งดิน แล้วก็กระถางต้นไม้ขายด้วย ครบวงจรไปเลย
हाँ, बहुत।